อือเปิดมาก็ตอนกลางคืนเลย เอาเป็นว่าวันนี้เรามาเล่น Minecraft Cobblemon กันอีกแล้วนะครับ คือจะมีคนเนี่ยขอเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าอยากให้ผมนั้นทำการเดี๋ยวตรงนั้นมันคืออะไรอะเมื่อไหร่ part สองมันจะมาเอาเป็นว่า part สองมาแล้วโอเคไหมประเด็นที่ผมไม่ได้มาอัด part สองสักทีเนี่ยมันอยู่ที่ว่ามันมีอีเวนท์ที่ผมจำเป็นจะต้องย้ายบ้านนะครับเฮ้ยน้องแมว อันนี้คือแมวเราในตัวอย่างใหญ่เลยแล้วดูแมววานิลาธรรมดา <laughs> น้องจะเป็นแมวนักกล้ามใช่ไหมลูกลูกจะโตขึ้นไปแบบนั้นหรือเปล่าลูกครับแต่สำหรับผมผมคิดว่าผมน่าจะ evolution น้องนะเพราะยังไงซะน้องก็ยังเป็นแมวถึงแม้ว่าน้องจะมีกล้ามที่ใหญ่กว่าเราก็ตามแต่แต่น้องก็ยังคงเป็นแมวซึ่งแมวไม่ว่าจะพันธุ์ไหนก็น่ารักครับสวัสดีครับคนในหมู่บ้านมีใครอยู่ตรงนี้ไหมมาอยู่กันทำไมทั้งสามคนตรงนี้เนี่ยผมว่าตรงนี้มีของเกราะละมันจำเป็นไหมอะอย่างน้อยก็มีใส่ดีกว่าไม่มีตัดยากบ้างนะพี่โอ้บ้านรกชิบหายเลยเฮ้ยน้องน่ารักเฮ้ยน้องคือใครอะเดี๋ยวนะ Fire Fang จัดเข้าไปครับตายเลยน้องแมวเลเวลยี่สิบแล้วน้องจะวิวัฒนาการตอนเลเวลเท่าไหร่ครับไม่รู้เหมือนกันกระพริบตาใส่ด้วยเอาเป็นว่าวันนี้นะครับเราจะทำการทำตามภารกิจเดิมของเรานั่นก็คือการที่เราจะออกไปทะเลนะครับเพื่อหาวันพีซไม่ใช่เพื่อไปหาพริสมารีนถูกต้องเล่นมุกเดิมเลยอะน้องกลัวน้ำไหมลูกไม่ต้องกลัวมานี่เราต้องออกทะเลนะครับทุกคนครับเพื่อไปหาพริสมารีนเราจะได้เอามาทำเป็นตัว อี เอ็กซ์ พี Share น้องคอยคิงจะได้ไม่ต้องไปคอยโจมตีเองนะครับเพราะว่า ดูสภาพน้องไม่น่าจะตีใครเขาไหวคอยคิงเลเวลสิบสี่เราเอาน้องเราจัดการเลยลูกจัดการมันเลยลูกพ่อ Splash หรือ Tackle ดี Tackle ใส่มันเอาเลยลูกจัดให้มันมองเล่งเท่งไปเลยครั้งสุดท้ายเรียบร้อยเอาเวอร์คอยคิงของเราเลเวลสิบห้าเหมือนเดิมไม่ up ว่ะเดี๋ยวครับทุกคนผมเห็นซากปรักหักพังอะไรไม่รู้ด้วยด้านหน้าใช่หรือไม่ถ้างั้นเราต้องลงไปดูถูกต้องไหมครับเผื่อมันมีอะไรอาจจะมีโปเกมอนในตำนานอยู่ในนี้ก็เป็นได้แล้วมืดมากโอเคอุ้ยเหล็กเพียบขอบคุณครับผมไม่รู้สึกถึงความเป็นทะเลน้ำลึกเลยอ่ะคือแถวนี้มันตื้นตื้นเพราะมันอยู่ใกล้ฝั่งเนาะนี่ใช่ปะมันไม่ใช่การเดียนนี่หว่า <laughs> ไอ้นี่โอเคเดี๋ยวเราต้องดำลงไปดูมันอาจจะมีทรัพย์สมบัติมหาศาลโอ้มีแผนที่สมบัติแล้วก็อู้เหล็กเพียบขอบคุณครับตรงนั้นเหมือนเห็นหนอน Splash ใส่เข้าไปเลยลูกพ่อทำไมมันไม่ทำอะไรเลยวะถ้างั้นให้น้องโจมตีแบบสุดขีดไปเลยแล้วเราเปลี่ยนได้ไหมเราสวิชเป็นน้องแมวของเรา Fire Fang อุ้ย Fire Fang ได้อยู่แล้วก็ Ember ใส่เข้าไปจบเรียบร้อยเฮ้ยนี่ไงคอยคิงเราได้เลเวลด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมันคือตัวอะไรอะใหญ่มากเลยมันคือตัวอันหยังเดี๋ยวมันคืออะไรเฮ้ยน่าจับมากเลยว่ะโอ้ยมี อี วี ไม่ใช่ อี วี นี่ว่ะตอนแรกมองไกลๆคิดว่า อี วี ตัวอะไรไม่รู้เนี่ยอย่าหายไปนะโว้ยอยู่ด้วยกันก่อนเลยผมว่าไปตีเลยก็น่าจะไหวอยู่ไหมไม่รู้เหมือนกันอะมันยังอยู่ปะวะเฮ้ยไอ้โปเกมอนตัวใหญ่ๆมันหายไปไหน เหมือนมันจะไม่อยู่แล้วว่าตอนแรกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเราปะเนี่ยน้องกลับมานี่ก่อนทั้งมันละกันไม่เป็นไรหรอกเนาะมันไม่ใช่โปเกมอนในตำนานอยู่แล้วไม่คุ้นผมคิดว่าตู้ฮิวมันน่าจะชาร์จเต็มแล้วปะใช่ไหมมันขึ้นไหมเนี่ยเดี๋ยวนะก่อนหน้านี้มันไม่ชาร์จให้ผมหรือเปล่าคือเดินทางมาตั้งไกลผมคิดว่ามันน่าจะได้ inventory ผมแบบเต็มเปี่ยมมากเลยว่ะอยากทิ้งอะไรไปบ้างเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยน้องเราโดนตัวอะไรตีอย่าบอกนะว่าน้องแมวโดนไอ้นี่ฆ่าเนี่ยใช่ไหมเข้าไปหน่อยสิโดนใช่ไหมอ่ามันโดนจริงๆด้วยเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างครับหน้านิ่งๆอู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเกิดอะไรขึ้นเอ้าเอ้าไปแล้วอันนี้ไว้ใช้ทำโปเกบอลแดงป่ะเฮ้ยอยากได้เมล็ดด้วยอ่ะเฮ้ยได้เมล็ดมาแล้วโอเคเชียวเราต้องหาที่พักแคมป์อ่ะผมคิดว่าเราจำเป็นต้องมีบ้านแล้ว <laughs> เดี๋ยวเล่นกันสักกี่ part ดีสองร้อยห้าสิบห้า part ได้ไหมเออได้ได้ได้ผมคิดว่าน้องเราน่าจะฮิวได้ไหม เดี๋ยวมันเก้าสิบเก้ามออย่างอ่ะมันไม่ชาร์จให้เราเหรอเดี๋ยวงงจิตงงใจมากมันไม่ใช่ว่าอยู่ใน inventory เราแล้วมันจะชาร์จให้เราเหรองงงงไม่ไหวฟุ Great Ball มันน่าจะดีกว่าปกติป้าอย่างงี้เมล็ดปูเอเปคอนผมไปทิ้งไว้ไหนแล้ววะเดี๋ยวนะไอ้เครื่องนี้เราทำสองเครื่องได้ปะถ้าทำสองเครื่องได้น่าจะน่าจะดีนะผมว่าอุ้ยตรงนี้มันมีสีเหลืองด้วยเอาว่าเก็บไว้ทุกสีครับทุกคนครับอุ้ยน้องแมวรอเลเวลยี่สิบสามแล้วเรียบร้อยเก่งมากลูกพ่อเต็มแล้วใช่ไหมเรียบร้อยดีมากโอ้โหอย่างนานเลยนี่มันซ้อนกันอย่างนี้คือมันยังไงวะสองเครื่องอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรก็ได้นะครับโอ้เจ็บเจ็บนี่ไงเลเวลยี่สิบห้าผมคิดว่าเราจำเป็นจะต้องตีไอ้พวก Pokemon ที่เลเวลสูงกว่าเรามากๆนะครับโอ้ยแต่นี่เกือบตายเลยว่ะเลเวลสูงมากก็ไม่ดีเนาะสวยแล้วสวยแล้วโอเค Fire Fang เฮ้ยจบมาเลยน้องปลา Tackle ใส่เข้าไปปิดฉากมันไม่ทันโอ้น้องปลาโอ้เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์โอ้โหจะบ้าตายมันเก้าสิบเก้าเหมือนกันทั้งสองเครื่องเลยเนี่ยทำมาสองเครื่องเพื่ออะไรวะน่ารักมากไงฮะ Pokemon จบแต่คนไม่จบเอาแครอทไว้นี่ศพเพื่อนเองอะเนี่ยมัน drop ไอ้นี่เอาไว้เอาไปเลยของดูต่างหน้าทำไมผมรู้สึกคุ้นๆตรงนี้เหมือนผมเคยเดินมาตรงนี้มาก่อนไงไม่รู้วะหลงทางเดี๋ยวนะตรงนี้ผมก็รู้สึกคุ้นๆเหมือนเคยเจอ part ที่แล้วนี่ผมว่ายน้ำกลับมาหรือเปล่าแล้วสุดท้ายกลับมาที่เดิมเหรอเนี่ยอะไรวะเนี่ยเรานอนพักกันก่อนครับทุกคนครับตื่นเช้ามาเรียบร้อยแล้วเครื่องโอเค สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้อยู่มันยังชาร์จมันยังชาร์จในตัวนะโอเคป่ะจะว่าไปเราไปล่าสมบัติกันดีไหมไหนดูหน่อยสิอ๋อมันไม่ใช่แผนที่สมบัตินี่หว่าเอามาเพื่อผมมาเดินทางเป็นผมไม่เคยหลงไม่เคยอะไรอยู่แล้วแผนที่เข็มทิศอะไรพวกนั้นไม่จำเป็นวะเอาจริงเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันสี่สิบสี่เกมไอ้เครื่องนี้เองทำงานแปลกๆแล้วเอาจริงอู้มารอบนี้ป่ามีความแบบสีสันสดใสแล้วมีเห็ดยักษ์ด้วยหลากสีแล้วน้องมาตอมเห็ดอะไรกันอ่ะชอบเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะน้องอีกาโคตรเท่เลยแป๊บนึงผมอยากได้ Pokemon ตัวเนี้ยอยากได้อะอยากอยากได้อะถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้ๆไม่น่าจะ despawn ผมว่า Great Ball ตอนนี้ได้กี่ลูกได้มาแปดลูกได้อยู่ได้อยู่เอาน้องแมวเปิดก่อนแล้วกันทีเดียวมันจะตายไหมวะเฮ้ยน้องติด sleep อยู่ติดได้ไงวะเพราะมันตอนเช้าเหรอแต่เลเวลเท่าไหร่นะสี่สิบสองเหรอคือโปรแกรมอัดผมมันบังแต่สี่สิบสองเหรอเจ๊ Fire Fang ทีเดียวไม่น่าจะจอดเราอะจอดเลยอะไรวะเนี่ยมัน sleep อยู่ไม่ใช่เหรอโอ้โหน้องปลาคาร์ฟเราไม่มีประโยชน์อะไรเลย สี่สิบสอง จริงๆด้วยแล้วคือน้องนอนอยู่อันนี้คือเราตีทีเผลอนะตีตอนเขาหลับเนี่ยแต่ก็ยังไม่รอดเดี๋ยวแล้วมันอะไรแล้วอยู่ๆมันกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เขานอนจนเขาจนกว่าเขาจะตื่นอะผมรอได้แต่เลเวลสี่สิบสองเลยเหรอแมวเราจะตีไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเลือดเต็มจะโดน one shot หรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยเนี่ยเราชาร์จได้แล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวน้องน่าจะตื่นแล้วเพราะมันเริ่มดึกแล้วถ้างั้นเราเอาน้องแมวเปิดก่อนเดี๋ยว น้องอันนั้นคือพ่อลูกใช่ไหมลูกหรือไปจับตัวนั้นเลยดีวะแบบเลี้ยงแต่เล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ท่าอะไรที่ไม่ไม่โดนทีเดียวตายโอเคได้อยู่ดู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 ลูกน้องน้องฮ่าแตกเดี๋ยวก่อนอ่า Scratch อีกสักรอบได้ปะอ้าน้องตุยเลยอย่าบอกนะเราต้องกลับมาตรงนี้โอ้คือน้องตุยเลยน่าจะมีแถวนี้อีกตัวตัวตัวปะละ <laughs> เอามันมันหิวซะงั้นเอาเดี๋ยวเครื่องมันชาร์จได้สองรอบคืออะไรวะมาเดี๋ยวทีนี้เรา Fire Fang ใส่เข้าไปเข้าไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Ember ใส่เข้าไปเฮ้ยเลเวลสิบสองมันคือแบบทีเดียวจอดเลยอะทีเดียวจอดเลยอะอะไรอะถ้างั้นเราใช้บอลธรรมดาจับไปเลยโอเคมันอาจจะมีโอกาสในตัวของมันใช่ไหม ได้สังงั้นน่ะมันบอลธรรมดาธรรมดาเลยแล้วน้องตื่นแล้วฮองโรเหรอฮองโคลฮองโลอะไรสักอย่างอุ้ยดูน้องอีกน่ารักไหมมันได้ prismarine ไหมอันเนี้ยมันคืออะไรอ่ะอันนี้ปะมันคือพิสไอ้ prismarine อ๋ออันนี้คือแผนที่ขุมทรัพย์ของจริงละอันก่อนมันของปลอมผมขอดู treasure map หน่อยสิโอ้ยอยู่ใกล้ๆนี่เองนี่ใช่ไหมไหน อี พี แชร์ทำยากวะพี่อ๋อต้องการหมวกเพชรสวัสดีน้องปูน้องปูเวลสามสิบเอ็ดเลยเหรอน้องนกออกลงหน่อยลูกพ่อ Wing Attack อุ้ย damage หนักเหมือนกันนะอันนี้ปูเวลสามสิบสองนะเว้ยสามสิบเอ็ดป่ะใช่ทั้งถึกทั้ง damage หนักสุดยอดไปเลยลูกพ่อจุดที่มันจะมีสมบัติอยู่เนี่ยมันคือจุดที่จะต้องเป็นเก้าเก้าเก้าใช่ไหมซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราขุดลงไปตรงนี้มันก็จะเจอถูกต้องอ่าอุ้ยเพชรไม่พอว่ะได้สองก้อนแต่ก่อนจบวันนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากได้เมล็ดเมล็ดของสีน้ำเงินใช่เพราะว่าเราจะได้เอามาใช้ทำ Great Ball นะครับพยายามด้วยกันเนาะอยากได้เมล็ดทุกๆสีเลยอ่ะเฮ้ยสีน้ำเงินเอาว่ะมาสุ่มกาชากันต่อครับสีน้ำเงินเมล็ดเอ้ยเมล็ดสีน้ำเงินออกมาแล้วว่าเอ้ยเราได้สีน้ำเงินแล้วผมคิดว่า part นี้เราจบได้ละแต่ว่าเดินหารอบๆอีกทีนึงละกันเผื่อมีสีเหลืองหมู่บ้านอีกแนวสวัสดีครับมันหมู่บ้านเดิมปะผมจำไอ้ดินที่มันปกอยู่ตรงนั้นได้เราเดินไปนู่นไปนี่มาแสนนานเพื่อมาจบ part ในจุดเดิมกับที่เราเปิด part แล้วคอยคิงมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ อ๋อ อ๋อ มันคือ มันคือคออ้าคอยคิงของผมเองนี่วะอะไรเนี่ย